ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ จะมาทำความสะอาดนะครับ คาร์บูเรเตอร์นะครับหรือว่าลิ้นเร่งนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อพวกนี้นะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถของ Suzuki swift นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับอันนี้ก็ กรองผมถอดออกไปทำสะอาดแล้วนะครับไปล้างแล้วนะครับนี่ครับ คาร์บูเรเตอร์ของ Suzuki swift ปี สองพันสิบสอง ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ มันก็มี ท่ออากาศลงมาอีกทีนึงครับแล้วท่ออากาศผมก็ถอดออกไปล้างแล้วครับแล้วก็ คาบูจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็น้ำยาที่ผมใช้นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาในราคาหกสิบกว่าบาทนะครับ ในเว็บ Shopee นะครับใช้โค้ดส่งฟรีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ จะฉีดน้ำยาทิ้งไว้นะครับให้มัน สลายคราบนะครับกัดกัดคราบฝุ่นคราบเขม่าออกนะครับแล้วก็ฉีดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาฉีดไล่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ผมก็ใช้ผ้ามาลองลองน้ำยาไว้นะครับกันโดนพวกสายอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปฉีดกันครับ โอเคครับสังเกตดูครับจะมีพวก คราบฝุ่นคราบเขม่านะครับหลุดออกมานะครับจากที่เราพ่นน้ำยาลงไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็ฉีดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาฉีดไล่อีกทีนึงครับ
ครับหลังจากที่ผมฉีดน้ำยาทิ้งไว้นะครับให้น้ำยาไป ไปกัดสลายพวกคราบฝุ่นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมก็ได้ฉีดน้ำยาอัดเข้าไปอีกนะครับ ครับหลังจากที่ผมฉีดน้ำยาไปประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ไปเปิดปุ่มสวิตช์ออนนะครับ แล้วก็ หาอะไรหนักๆมาเหยียบตรงคันเร่งไว้นะครับให้ ลิ้นลิ้นเปิดนะครับ ลิ้นเปิดแล้วก็ทำการฉีด ฉีดน้ำยาเข้าไปอีกอีกรอบนึงนะครับเพื่อเพื่อความสะอาดนะครับเพื่อให้พวกคราบฝุ่นพวกคราบอะไรต่างๆครับที่มันติดตรง ตรงคอท่อนะครับให้ออกไปหมดเลยนะครับ ครับระหว่างที่ ทำการฉีดน้ำยา ทำความสะอาดนะครับแนะ แนะนำนะครับอย่าใช้แปรงหรือผ้าหรือนิ้วอะไรนะครับเข้าไปแหย่นะครับให้มันโดนให้โดนลิ้นเร่งนะครับเดี๋ยวค่าอะไรต่างๆจะเพี้ยนนะครับ ให้ฉีดฉีดเข้าไปเฉยๆนะครับให้น้ำยาเข้าไปสลายคราบกัดคราบ คราบฝุ่นต่างๆแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็ ทำความสะอาดฉีดน้ำยา ทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์หรือลิ้นเร่งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ประกอบท่ออากาศเสร็จแล้วครับ ก็ลองเดี๋ยวลองไปสตาร์ทดูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาลองสตาร์ทดูกันครับ โอเคครับก็สตาร์ทติดปกตินะครับ เครื่องก็นิ่งปกติเงียบปกตินะครับดูหน้าปัดเลนไมล์ครับ ก็ขึ้นอะไรปกตินะครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการ ล้างหรือทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์ลิ้นเร่งลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ